ชื่อเรื่อง รักกลางวันสิ้นโลก Love in the Apocalypse ตอนที่ 21 ก่อนแสงจะดับลง บรรยากาศยามค่ำคืนยังคงเงียบงันซากตึกที่พังทลายกลายเป็นฉากหลังของโลกที่เคยเต็มไปด้วยผู้คนบัดนี้เหลือเพียงเสียงลมหายใจของสองคนที่ยังไม่ยอมแพ้ ซ่งเหยียนลืมตาขึ้นในความมืดเขาหันไปมองร่างที่นอนขดอยู่ข้างกายใต้ผ้าห่มผืนเดียวเฟิงหลานหลับสนิทใบหน้าเปื้อนคราบความเหนื่อยล้าแต่ยังคงดูอบอุ่นอย่างน่าประหลาด นายดูน่ารักเกินไปสำหรับโลกแบบนี้ ซ่งเหยียนกระซิบเบาๆนิ้วมือเขาแตะปลอยผมที่ปรกหน้าของเฟิงหลานออกอย่างแผ่วเบา กราฟที่มีเส้นแนวโน้มเพิ่มขึ้นระบบของพระเอก สัญญาณพลังงานในเขตใกล้เคียง แหล่งพลังงานสูงไม่สามารถระบุที่มา คิ้วซ่งเหยียนขมวดทันทีเขาดึงอาวุธประจำตัวออกจากกระเป๋าด้านข้างอย่างไร้เสียง ก่อนที่เขาจะก้าวออกไปเฟิงหลานลืมตาตื่นช้าๆราวกับรับรู้ จะไปไหน เสียงแหบแผ่วแต่มั่นคง มีบางอย่างแปลกๆแถวนี้ฉันจะไปดูแค่แป๊บเดียว ฉันไปด้วย ซ่งเหยียนลังเลแต่สุดท้ายก็พยักหน้า ไม่ห่างจากฉันเด็ดขาดเข้าใจไหม เฟิงหลานยิ้มจางๆ ได้ครับท่านเจ้าพ่อ สองร่างเคลื่อนตัวฝ่าความมืดออกไปยังตึกสูงร้างด้านหน้าเสียงลมพัดผ่านช่องหน้าต่างแตกกระจายราวกับเสียงกระซิบของคนตาย เมื่อมาถึงชั้นสี่แสงจางๆจากระบบของซ่งเหยียนชี้ไปยังกล่องโลหะที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวในห้องเก็บของ ป้ายเตือนพบแกนพลังงานเทียม แหล่งพลังงาน ซึ่งอาจมีผลกระทบต่อระบบมนุษย์ แว่นขยายชี้ขึ้นไปทางด้านซ้ายต้องการเปิดใช้งานเพื่อทดสอบหรือไม่ ฉันจะลองเชื่อมกับระบบดูถ้าเกิดอะไรขึ้น ซ่งเหยียนยังพูดไม่ทันจบเฟิงหลานก็คว้ามือเขาไว้แน่น ฉันจะอยู่ข้างนายไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หัวใจส่องประกายระบบของทั้งสองประสานสัญญาณเข้ากัน ความเข้ากันได้ 100% หลอดไฟฟ้าพลังของรักทำให้ระบบเข้าสู่สถานะสมดุลพิเศษ ทันใดนั้นแกนพลังงานเปล่งแสงจางๆแล้ว ดับลงพร้อมกับเสียงประกาศจากระบบ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ ปลดล็อกพื้นที่ลับ เขตป้องกันระดับสูงสุด แผนที่ลับถูกเพิ่มในระบบของพระเอกและนายเอก เฟิงหลานหันไปสบตาอีกฝ่าย นี่คือโอกาสใหม่ ใช่ไหม ซ่งเหยียนพยักหน้า และฉันจะไม่ยอมเสียมันไปรวมถึงนายด้วย เขาดึงร่างของเฟิงหลานมากอดแน่นท่ามกลางแสงจางของระบบที่เพิ่งปลดล็อกชั่วขณะนั้นโลกภายนอกเงียบราวกับหยุดหมุน เพราะสำหรับพวกเขาแล้วสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่การอยู่รอด แต่คือการมีใครบางคนที่จะอยู่เคียงข้างแม้แสงสุดท้ายจะดับลง จบตอนที่ 21 ตอนที่ 22 เส้นทางใหม่ ในยามเช้าตรู่ของวันใหม่บรรยากาศรอบตัวเงียบสงัดโลกเหมือนจะหยุดนิ่ง โดยไม่คำนึงถึงเวลาเฟิงหลานและซ่งเหยียน นั่งอยู่ในห้องเก็บของห้องนั้น หลังจากค้นพบแผนที่ลับจากระบบของซ่งเหยียน ซ่งเหยียนกำลังศึกษาแผนที่ในมือพลางทบทวนข้อมูลที่เพิ่งได้รับ นี่มันซ่งเหยียนพูดเสียงต่ำขณะที่เขาหยุดชะงักไปครู่หนึ่ง เพื่อพิจารณาแผนที่ที่ปรากฏอยู่ในระบบ เฟิงหลานขยับเข้ามาใกล้และมองไปยังแผนที่นั้น บนแผนที่มีเส้นทางที่ทอดยาว ไปยังพื้นที่ที่ไม่เคยถูกบันทึกมาก่อนป้ายกำกับอ่านว่า เขตที่ปลอดภัย พื้นที่สำรวจใหม่ แปลว่าเราต้องเดินทางไปยังเขตนี้ใช่ไหม เฟิงหลานถามเบา ฮ่าฮ่า ซ่งเหยียนพยักหน้าใช่แต่ตามแผนที่นั้น มันไม่ใช่แค่ทางเดียวมีทางเลือกหลายทางที่ต้องระมัดระวังอาจจะต้องผ่านพื้นที่ที่มีซอมบี้ระดับสูงหรือมีแหล่งพลังงานที่ไม่เสถียรอยู่กลางทาง เราจะไปยังไงดีเฟิงหลานถามเสียงแฝงความกังวล ซ่งเหยียนยิ้มบางๆก่อนจะยื่นมือไปจับมือของเขาไม่ต้องห่วงเรามีกันและกันและมีระบบที่ช่วยให้เราไปถึงจุดนั้นได้ ได้เฟิงหลานตอบรับเสียงดังเขารู้ดีว่าทุกอย่างจะต้องทำไปพร้อมกันและไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรพวกเขาจะเอาชนะมันไปด้วยกัน ระบบของทั้งสองประกาศเสียงดังขึ้น กระดิ่งระบบของนายเอกเส้นทางไปยังเขตที่ปลอดภัยได้รับการปลดล็อก ป้ายเตือนแจ้งเตือนซอมบี้ระดับสูงอยู่ใกล้เส้นทางนี้ ซ่งเหยียนหยุดชั่วครู่เมื่อได้ยินคำเตือนจากระบบเขาคิดทบทวนอย่างรอบคอบก่อนจะหันไปสบตากับเฟิงหลาน ดูเหมือนว่าเราต้องเตรียมตัวให้ดีกว่านี้บางทีการไปเส้นทางนี้อาจไม่ง่ายเหมือนที่เราคิด เฟิงหลานก้มมองไปที่แผนที่ในมือซ่งเหยียนอีกครั้งเราต้องไปถึงที่นั่นให้ได้ถ้ามีซอมบี้ระดับสูงก็แค่หาทางกำจัดมัน ซ่งเหยียนยิ้มให้กับความมั่นใจของเขาใช่เราจะทำมันให้สำเร็จ สองคนเริ่มเตรียมการเดินทางไปยังพื้นที่ใหม่ที่แผนที่แสดงให้เห็นพวกเขาตรวจสอบอาวุธและเสบียงที่มีอยู่ร่างกายเหนื่อยล้าแต่จิตใจยังคงมุ่งมั่นเฟิงหลานเริ่มสร้างอาหารพลังงานสูงจากระบบของเขาและเก็บรวมไว้ในกระเป๋า อาหารพร้อมแล้วเขาบอกกับซ่งเหยียน ดีมากงั้นเราก็พร้อมเดินทางซ่งเหยียนพยักหน้าและยิ้มให้เฟิงหลาน การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การหลบหนีจากซอมบี้เท่านั้นแต่ยังเป็นการเดินทางเพื่อค้นหาความหวังใหม่ในโลกที่ถูกทำลายไปสิ่งที่พวกเขาค้นหาไม่ได้เป็นแค่ที่หลบภัยเท่านั้นแต่ยังเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าในโลกที่ทุกสิ่งพังทลายไปแล้วก็ยังมีความรักและความหวังที่จะยืนหยัดต่อสู้ ค้อนและประแจระบบของพระเอกปรับปรุงทักษะการเดียนคอให้แข็งแกร่งขึ้น หัวใจส่องประกายระบบของนายเอกปลดล็อก skill ใหม่ Field Support ช่วยเหลือทีมในระยะไกล เมื่อการเดินทางเริ่มขึ้นฝ่าไปในเส้นทางที่ไม่เคยคาดคิดท่ามกลางซากเมืองที่ถูกทิ้งร้างเฟิงหลานและซ่งเหยียนเดินเคียงข้างกันอย่างมั่นคงแต่ละก้าวที่พวกเขาก้าวเดินไปคือการที่พวกเขาก้าวข้ามอุปสรรคทุกอย่างไปพร้อมกับความมุ่งมั่น ถึงแม้โลกจะสิ้นสุดลงทุกสิ่งที่เคยมีค่าจะหายไปแต่มีสิ่งหนึ่ง ที่ยังคงอยู่ไม่เปลี่ยนแปลงนั่นคือความรักที่ไม่อาจลบเลือนจากใจ จบตอนที่ 22 ตอนที่ 23 ค่ำคืนกลางเปลวไฟ พวกเขาเดินทางมาเกือบ1 วันเต็มเส้นทางถูกโอบล้อมด้วยซากปรักหักพังและทุ่งหญ้าที่เคยเป็นเมืองก่อนจะกลายเป็นผืนโลกที่ไม่มีชีวิตซ่งเหยียนเดินอยู่ข้างหน้าเฟิงหลานเดินเคียงข้างเขาแสงอาทิตย์ร่วงโรยลงบนเส้นขอบฟ้ากลืนแสงสุดท้ายของวันเข้าไปในความมืด พักตรงนี้ก่อนเถิดซ่งเหยียนเอ่ยขึ้นน้ำเสียงเคร่งขรึมแฝงด้วยความระวัง ถัดไปอีกไม่ไกลมีสัญญาณการเคลื่อนไหวของซอมบี้ระดับกลางจำนวนมากเราต้องตั้งหลักก่อน เฟิงหลานพยักหน้าพวกเขาหยุดลงใต้โครงสร้างเหล็กของสถานีเก่าที่พังครึ่งหนึ่งซ่งเหยียนใช้ระบบเปิดโล่พลังงานป้องกันรอบพื้นที่ชั่วคราวขณะที่เฟิงหลานใช้ระบบของตนสร้างอาหารร้อนๆขึ้นมากองตรงหน้า อาหารพร้อมแล้วเฟิงหลานพูดยื่นถ้วยซุปใส่มือซ่งเหยียน ซ่งเหยียนรับไว้มองหน้าคนรักที่ตอนนี้ผิวหน้าแดงจากไอร้อนของหม้อซุปแสงไฟ ในที่มืดส่องเงาเต้นไปมา ดวงตาของเฟิงหลานสะท้อนเปลวไฟเล็กๆในนั้นเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าแต่ก็ยังเปล่งประกาย นายเหนื่อยไหมซ่งเหยียนถาม เฟิงหลานพยักหน้าช้าๆเหนื่อยนิดหน่อยแต่ก็มีนายอยู่ตรงนี้ฉันไม่กลัวหรอก ซ่งเหยียนยิ้มก่อนจะวางซุปลงแล้วลุกขึ้นเดินไปนั่งข้างเฟิงหลานเขายกแขนโอบไหล่คนรักยังอ่อนโยนลมเย็นพัดผ่านเสียงฟ้าคำรามเบาๆอยู่ไกล ฮ่าฮ่า บอลลูนที่ใช้แสดงว่ากำลังพูดอยู่ระบบวิดีโอคอล สัญญาณพร้อมใช้งานในเขตปลอดภัยระดับต่ำซ่งเหยียนเรียกหน้าจอระบบขึ้นมาเป็นจอเล็กๆลอยอยู่กลางอากาศภาพจากโดรนสอดแนมที่ปล่อยมาก่อนหน้าแสดงให้เห็นฝูงซอมบี้ที่เคลื่อนพลเข้าใกล้จากฝั่งทิศตะวันตก คืนนี้อาจไม่เงียบเหมือนคืนก่อนเขาพูดเบา ฮ่าฮ่า เฟิงหลานขมวดคิ้วฉันมี skill field support ใหม่ ที่สามารถสร้างสนามชะลอการเคลื่อนไหวของซอมบี้ได้นะใช้ควบคู่กับโล่ของนายได้ไหม ได้แน่นอนฉันจะใช้ Guardian Core ทำให้โล่มีแรงสะท้อนและชะลอการเจาะทะลุ ทั้งสองเตรียมแผนรับมือไว้ทันทีด้วยความเคยชินแต่ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความตึงเครียดซ่งเหยียนกลับค่อยๆโน้มตัวลงไปกระซิบข้างหูเฟิงหลาน คืนนี้ถึงจะต้องสู้แต่ถ้าผ่านมันไปได้ฉันจะขอนายแต่งงานหลังจากโลกกลับมาเป็นเหมือนเดิม เฟิงหลานเบิกตากว้างนายพูดจริงเหรอ ซ่งเหยียนพยักหน้าฉันไม่อยากรอจนทุกอย่างปลอดภัยถึงจะอยู่ในโลกพังๆนี้ฉันก็ยังอยากใช้ชีวิตกับนายไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เฟิงหลานยิ้มดวงตาแดงก่ำจากความตื้นตันงั้นสัญญานะเราจะรอดแล้วแต่งงานกัน เสียงจากระบบดังขึ้นเตือน ป้ายเตือนซอมบี้ระดับกลางเข้ามาใกล้ในรัศมี800 เมตร โล่โหมดต่อสู้เปิดใช้งานโครงสร้างป้องกันพร้อมใช้งาน ส่องแสงแวววาวสนาม field support ทำงานความเร็วของศัตรูลดลง 30% สองคนลุกขึ้นพร้อมกันมือหนึ่งถืออาวุธอีกมือยังคงกุมกันแน่นก่อนจะเดินไปยังขอบเขตของโล่พลังงานที่พวกเขาสร้างขึ้น ค่ำคืนนี้อาจยาวนานและเต็มไปด้วยเปลวไฟและเสียงกรีดร้องของความตายแต่ในใจของทั้งคู่มีเพียงแสงไฟเล็กๆที่ไม่เคยดับ ความรักที่เกิดขึ้นท่ามกลางวันสิ้นโลก จบตอนที่ 23 ตอนที่ 24 เงามืดที่กำลังเคลื่อนตัว เสียงฝีเท้าของซอมบี้กระทบพื้นคอนกรีตอย่างต่อเนื่องคล้ายกลองรัวที่ไม่มีจังหวะสะท้อนก้องในความเงียบของเมืองร้างดวงตาเรืองแสงสีเขียวปะปนแดงนับสิบคู่ปรากฏขึ้นจากเงามืดพวกมันกำลังใกล้เข้ามา เฟิงหลานยืนนิ่งอยู่หลังโล่พลังงานข้างกายมีซ่งเหยียนที่จับดาบอัดพลังไว้แน่นมือข้างหนึ่งของเขายังคงไม่ปล่อยจากมือเฟิงหลาน โล่พลังงานเสถียรดีเหลือพลังงาน 87% ส่องแสงแวววาวสนาม field support ยังทำงานศัตรูเคลื่อนที่ช้า 30% ดาบไขว้ Guardian Core พร้อมใช้งานการโต้กลับ พวกมันมาแล้วซ่งเหยียนกระซิบดวงตาของเขาไม่ละไปจากเงามืดที่เบื้องหน้า ฉันอยู่ตรงนี้อย่าเป็นอะไรนะเฟิงหลานตอบน้ำเสียงแน่วแน่แม้จะหวาดหวั่นในใจ ฝูงซอมบี้ระดับกลางกรูกันเข้ามาชนกับโล่พลังงานเปลวแสงสีฟ้ากระจายไปรอบทิศเหมือนฟ้าผ่ากระทบกระจกเสียงคำรามแหลมของมันดังก้องฟันของพวกมันขบกันจนเสียงน่าขนลุก ระบบนายเอกเปิดใช้งานสกินไบโอสแกนตรวจพบซอมบี้14ตัวหนึ่งในนั้นมีการกลายพันธุ์ ระบบพระเอกวิเคราะห์รูปแบบการโจมตีเริ่มกลยุทธ์ล่อหลอก ซ่งเหยียนวิ่งออกไปอย่างรวดเร็วใช้ความเร็วที่ได้จากระบบเสริมแรงพุ่งเข้าไปฟันซอมบี้ตัวแรกจนร่างมันปลิวกระเด็นเขาหันไปใช้แขนเบี่ยงโล่พลังสังหารอีก2ตัวที่กำลังเข้ามาล้อม หลานพื้นที่ขวาเริ่มมีซอมบี้กลายพันธุ์เขาตะโกนบอกเฟิงหลานรีบใช้ระบบสร้างแท่นยิงอัตโนมัติจากสนามพลังมันปล่อยกระสุนแสงออกมาอย่างแม่นยำยิงตัดขาซอมบี้หลายตัวจนล้มระเนระนาด ซ่งเหยียนตัวนั่นไม่ใช่ระดับกลางธรรมดาเฟิงหลานชี้ไปยังร่างหนึ่งที่ตัวใหญ่กว่าตัวอื่นและมีหนามสีดำผุดออกจากแขนเหมือนสัตว์กลายพันธุ์ ซ่งเหยียนพยักหน้าเอาตัวอื่นให้หมดก่อนเดี๋ยวฉันจัดการมันเอง การประสานงานของพวกเขารวดเร็วราวกับฝึกมานับปีทั้งที่จริง เพิ่งเข้าสู่โลกแห่งความโกลาหลนี้ไม่นานพวกเขารู้ใจและเชื่อใจกันโดยไม่ต้องเอ่ยคำซ่งเหยียนพุ่งเข้าหาซอมบี้กลายพันธุ์มือเขาเรืองแสงจากพลังระบบก่อนจะฟันขวางด้วยดาบพลังพิเศษหนามแหลมที่พุ่งออกมาเฉียดเขาไปไม่ถึงฝ่ามือแต่แผลบนต้นแขนกลับฉีกขาด เหยียนเฟิงหลานรีบเปิดระบบการแพทย์ทันทียิงนาโนเมดิกจากระยะไกลเข้าใส่แผลของซ่งเหยียน การฟื้นฟูเริ่มต้นบาดแผลสมาน 42% ซ่งเหยียนไม่รอช้าหมุนตัวแทงดาบทะลุหน้าอกของซอมบี้ตัวนั้นพลังสะท้อนจากดาบระเบิดร่างมันกระจายเกือบ10 เมตร ฝูงซอมบี้ค่อยๆสลายไปท่ามกลางแสงจากระบบอัตโนมัติและพลังของทั้งสองคนเมื่อสิ้นเสียงคำรามสุดท้ายบรรยากาศก็เงียบลงอีกครั้งเหลือเพียงเสียงลมหายใจหนักๆจากทั้งสอง เฟิงหลานวิ่งเข้ามากอดซ่งเหยียนแผลนาย ไม่เป็นไรฉันยังไม่อยากตายก่อนจะได้แต่งงานกับนายหรอกเขาหัวเราะเบาๆพลางยกมือขึ้นลูบผมนายเอกอย่างแผ่วเบา อย่าพูดอะไรแบบนั้นอีกเฟิงหลานซุกหน้าในอกเขาน้ำเสียงสั่นพร่าฉันกลัวจริงๆว่าจะเสียนายไป ไม่มีวันซ่งเหยียนกระชับกอดตราบใดที่ยังมีลมหายใจฉันจะอยู่เคียงข้างนาย ระบบภารกิจร่วมปกป้องเขาให้ได้สำเร็จ รางวัลการซิงไครในระบบเพิ่มขึ้น 5% สกิลใหม่ปลดล็อก Protective Link จบตอนที่ 24 ตอนที่ 25 สายลมที่พัดพาอดีตกลับคืน กลางคืนในโลกที่ใกล้ล่มสลายมีเพียงเสียงลมหวิวที่พัดผ่านตึกพังๆกับแสงจันทร์ซีดจางที่ลอดผ่านหน้าต่างแตกเฟิงหลานกำลังเช็ดแผลให้ซ่งเหยียนมือเขาสั่นเล็กน้อยแม้จะพยายามควบคุมไว้ แผลเริ่มดีขึ้นแล้วไม่ต้องทำหน้าเครียดขนาดนั้น ซ่งเหยียนพูดเบาๆยิ้มให้ทั้งที่ยังเจ็บแผล ฉันรู้แต่แค่เห็นในเลือดออกฉันเฟิงหลานเงียบไปเขาก้มหน้าต่ำฉันแค่กลัว ฉันสัญญาว่าจะไม่ทิ้งนายไปไหนซ่งเหยียนยกมืออีกข้างจับแก้มเขาไม่ว่ายังไงฉันจะอยู่เคียงข้างนายจนถึงวันสุดท้ายของโลกนี้ เฟิงหลานพยักหน้าเบาๆแต่ก่อนจะได้พูดอะไรต่อเสียงของระบบก็ดังขึ้นพร้อมกันทั้งสองคน จานดาวเทียมการแจ้งเตือนจากระบบสัญญาณวิทยุจากฐานลับ A01 ถูกตรวจจับ หมุดติดกระดาษหัวกลมพิกัดอยู่ห่างจากตำแหน่งปัจจุบัน 113 กิโลเมตร ป้ายเตือนฐานนี้อาจมีเสบียง ผู้รอดชีวิตหรือข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับเชื้อกลายพันธุ์ ฟังดูไม่ธรรมดาเลยนะ ซ่งเหยียนขมวดคิ้ว ฐาน A01 ฉันเคยได้ยินชื่อในข่าวสารก่อนโลกล่มมันเป็นสถานีทดลองทางการแพทย์ที่ลับมาก เฟิงหลานพูดด้วยเสียงเคร่งเครียด ถ้าที่นั่นยังมีคนอยู่ หรือแม้แต่ข้อมูลบางอย่างมันอาจช่วยหยุดการกลายพันธุ์ได้ เราควรไปดู ซ่งเหยียนตอบทันที แต่เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อน ทั้งสองใช้เวลาคืนนั้นวางแผนเส้นทางเตรียมเสบียงและอาวุธจากระบบของตัวเอง โดยเฉพาะอาวุธพลังงานแบบใหม่ ที่เฟิงหลานเพิ่งปลดล็อก ปืนยิงพลังงานแสงแบบต่อเนื่อง และโดรนบินสำรวจอัตโนมัติ ค้อนและประแจระบบนายเอก เพิ่มไอเทม โดรนสคาร์และเมดิคอนฟิลเทน ดาบไขว้ระบบพระเอก ปลดล็อกท่าไม้ตาย Shadow Blink เคลื่อนที่แบบเงา3วินาที ก่อนออกเดินทางเฟิงหลานหยุดนิ่งมองท้องฟ้ายามเช้าลมพัดเอาฝุ่นเบาบางลอยขึ้นฟ้าข้างเขามีซ่งเหยียนในชุดเกราะเบาผ้าพันแผลที่แขนยังเห็นรอยแดงจางๆ พร้อมหรือยังเขาถาม เฟิงหลานพยักหน้า พร้อมเสมอถ้านายอยู่ข้างฉัน เมื่อทั้งสองก้าวขึ้นยานขนส่งเล็กที่เสริมระบบพลังงาน พวกเขาก็มุ่งหน้าไปยังฐาน A01 ทิ้งเมืองร้างเบื้องหลังไว้พร้อมกับคำถามในใจว่าอะไรจะรออยู่ตรงหน้า แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าในความมืดของอีกฝากหนึ่งของเส้นทางกลุ่มคนลึกลับที่เคยเป็นนักวิจัยของรัฐบาลกำลังจับตาดูพวกเขาอยู่ผ่านจอภาพ สองคนนั้น หนึ่งในนั้นมีระบบการแพทย์สมบูรณ์แบบอีกคนมีระบบรบระดับ S ชายในเสื้อกาวสีขาวกล่าวเสียงต่ำ ถึงเวลาที่เราจะดึงพวกเขาเข้ามาในแผนแล้ว จบตอนที่ 25